เคลื่อนนะก็ออกเลยกล้วย สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามเช้า มื้อนี้ได้ข้าวสามสอบสิไปสี แล้วก็สิเกี่ยวหญ้าไปให้งัวพี่น้องจ้ะ เฮาสิไปเกี่ยวหญ้าก่อน ถุงมือซื้อว่างโลกาดำนาจะถิ่มใส่เนาะ บ่มีหอถุงมือใส่ เกี่ยวหญ้ามาให้งัวเฮาก่อน โอ้ย กระสอบยังดีๆ อยู่เลย เวียกประจำวันเฮา ถ้าบ่มีข้าวสีเฮากะหาหญ้ามาให้งัวพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว งัวสองโตเฮาน่ะ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิแบบนี้แหละ ไฮ่ออกนา เลี้ยงงัว หญ้าอยู่คลองก็น้ำท่วมเบิดเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไปอัปเดตให้เบิ่ง น้ำมื้อนี้มันขึ้นส่ำใด <coughs> คือสิท่วมหญ้าเฮาเบิดเลย <coughs> โอ้ย คือสิท่วมหญ้าท่วมสวนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สวนบักขอกบักพริก
พอดีจะ
ขวดน้อย
แต่มันบ่พอดี ข้างบ่พอดี
พอดีนะจ๊ะ ก็เบิ่งในตีนนะคะเลย
พอดีไปใส่เสื้อ
อยู่ทางนั้น แจ้งอยู่ แถวข้างนี่ก็นะหญ้า ไอ้บางว่าสิเอาจักรมาตัด โอ้ อันนี้แม่นหญ้าที่เฮาปลูกไว้ งามพี่น้อง มันปลูกง่าย เดี๋ยวสิไปเกี่ยวข้างนั่นเด้อ
ฝน
น้องสีถือเกี่ยวเอง อ่ะแน่ อ่ะ เออ ยังงัว ยังงัวสองโต
สองโตบ่
เออ บ่ได้เล็มหญ้านำสวน เออ เอามาพี่นางเกี่ยวนะ
จะใส่
ใบหม่อน ใบหม่อน หญ้ากะมีสามสายพันธุ์บุพี่น้องนี่ ตัวนี้น่ะสิเป็นลำแบบคล้ายๆอ้อย แล้วกะหญ้าหวานน่ะกะสิคือใบเตย แต่ตัวที่ดาวเกี่ยวแล้วไปน่ะสิคือกอหัวสิงไค สามสายพันธุ์ อยู่คลองก็คือน้ำท่วมเบิดแล้วเลยล่ะตอนนี้ เฮาบ่ได้ก้นขึ้นมาไว้เลย น้ำท่วมเบิด งัวเฮาก็เลี้ยงไว้ พอได้เล็มหญ้านำสวน คันสิขายเบิดก็บ่มีแนวเล็มหญ้า เลี้ยงไว้พอได้แก้ไขยามจำเป็น จำเป็นมาเฮาก็ขาย
โดย บักหนู บักหนูมัน อีมันเอาโทรศัพท์ให้บักหนู อีน้องมันเอาโทรศัพท์ให้บักหนู
จะเว้าหยังกัน
มันก็บอกแค่บอกนะ
อย่าเว้ากันติเลย เข้าเบิดเลยหั่น เข้ากล้องเบิด ป้าลุงได้ยินเบิดเลย
ก็คือเกี่ยวง่ายใช่ปะ เป็นตะคัก
เกี่ยวเขาเพิ่น เกี่ยวใหม่
จะซื้อบ่
แต่เพิ่น ชื่อแต่ย่างเกี่ยวเขา
อยากจะเจอ คนเดียว อยากจะเจอ คนเดียว ไปสองเนาะไป อยากจะเจอ ได้
เออกาแฟตัวใด มันยาวเป็นลำมันก็ ตัดให้มันเป็น
มันก็เกิดใหม่อะ
เท่านั้นคือใบเตย
อืม ไม่เตยจ้ะ
จักว่าวไป <laughs> ว่าวบ่หยุดเลย พวกเธอว่าวอีหยังกัน
แล้วแหละ
เออ เตยก็อยู่นี่แล้ว เอาแท้
เกือบแตก
เกือบแท้ จักเลี้ยว เอออยู่ในสั้นฮะเด้ สั้นใส่เกิบนั่นมุกเอาให้แน่ในตอนมันมีปลั๊กไฟนะ พ่อใหญ่ทอนจะไปที่ใด พ่อใหญ่ทอนจะไปสวนกัน พ่อใหญ่ทอนกะ บ่ได้เจ็บใจพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซักยาเลยเนาะมันบ่ได้เจ็บแฮง รถก็แล่นบ่ได้ไวเด้
อยาก เจอ คน
ยกเจือแต่บ่เป็นหยังหลาย
เอา
กาดขอบไป
มะนาวมันได้
พอ สองหอบ อ่ะ เฮาสิเอาไปเมี้ยน ถือดีๆ ได้ ล้มใส่ได้ ว้าย ได้เงินก่อน เงินบ่มีลูกเอ้ย
แม่ ตัวไหนที่ทัดเสือ ตัวไหนที่ทัดเกิด เอาหน่ะที่เกิด
เออ บัดมาแต่สวนแม่สิซักให้ดอก
ครับ ครับ สีแดง
โอเค
ครับ สีอันนั้นแม่
ซักบ่
ครับ
สีบัวพร้อม
ไปเลยไป
เอาสีชม
มา มา
ต้องกบมีลายลายลาย
กบลายลายเลย เออ มีลาย มีลายลายเลย
อีแมวสีคือกบลายลายจ้า น้ำให้กับน้องได้นะ มือนะ
สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุงนะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง สบายดี
บ่เห็น
โอ้ย
มันสิบาดมือ เอาไปเมี้ยน
เอาเมี้ยนใส่
เอาให้น้องอันนั้นนะ มันอยากได้ไม้นำเจ้านะ บ่ บ่ เออ เกี่ยวนะ ไปเมี้ยน เมี้ยนอยู่ในโห หลังตู้ หลังตู้ในเฮือนครัวบนห้องน้ำ
ไม่ได้ไปก็ไปตรงตี
ใส่
นี่
เออ ใส่ก็ยังใส่ เอาเตยปลดก่อน เดี๋ยวจักนาที เดี๋ยวตากล้อง
10
มาพี่ งานนำแม่พี่ เอาให้เปียผมใหม่คืองามแท้ โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวออกเมือพุ้นจังสิลงไปถ่ายอัปเดตน้ำให้เบิ่งว่ามันขึ้นแฮงส่ำใด เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย